สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทั้งเพื่อนนอกเพื่อนในประเทศนะจ๊ะ มาค่ะวันนี้ Weemon Bansuon ก็พามา นั่งคลายร้อนค่ะ ที่แหลมพรหมเทพนะ นี่จ้ะนี่ก็อยู่ใต้ต้นโพ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นค่ะลมเย็นดี ฝนก็ตกๆหยุดๆจ้ะ มานั่งผ่อนคลาย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าข้างหลังนะก็จะอันนี้ก็คือจุดสูงนะคะ ข้างล่างนั่นก็คือจะเป็นน้ำทะเลจ้ะ ไปค่ะไปดูด้วยกันขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมกดเป็นกำลังใจโอ้ย <laughs> ลิ้นพันกันแบบนี้แหละค่ะขอโทษด้วยค่ะ <laughs> คงปรับไม่ได้หรอกเป็นแบบนี้ได้จ้ะ ไปจ้ะพาไปชม มาค่ะทุกคนวันนี้มาชมแหลมพรหมเทพด้วยกันจ้า ภูเก็ตฝนก็ตกเหมือนเดิมนะคะตกบ่อยค่ะ วันนี้ก็ ตกแต่สายๆหน่อยก็คือฝนหยุดตก พาสามีมาแหลมพรหมเทพจะมานั่ง ชมวิวพักผ่อน จุดชมวิวแหลมพรหมเทพนี่ก็ ขึ้นชื่อนะคะ ของจังหวัดภูเก็ตเนาะ นี่จ้ะไปเดียว ตรงนู้นที่เป็น ช่องสีฟ้าๆนั่นก็คือทางราไวย์นะคะนั่นคือน้ำทะเลนะคะ ชมไปด้วยกันเลยจ้ะ กังหันนั่นก็ เลยกังหันไปนิดนึงก็คือหาดในหาดนะคะ แต่หาดเล็กๆนั่น ก่อนจะถึงหาดในหาดจำชื่อไม่ได้ค่ะจำลำบาก Diese Platz heißt Viewpoint แหลมพรหมเทพ in ภูเก็ต ก็จะมีจุดนั่งให้ถ่ายรูปนะคะ ตรงนั้น ดูจะมะเดื่อดกมาก มะเดื่อน้อยจ้ะ สวยมากเลย เต็มต้นเลยอย่าดูสวยสวย น่าจะกินได้แหละมะเดื่อดิมะเดื่อแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> ลิ้นพันกัน ดูค่ะต้นใหญ่มาก ลูกเต็มเลย พืช กินกับเมี่ยง แซ่บ อันนี้จุดสูงสุดนะคะ จุดบนเลย ทั้งแถบนี้ก็จะมีน่าจะเป็นสองเกาะค่ะอยู่ติดกันนะ โอ้ยมีวัดด้วย ชื่อเกาะอะไรเนาะ เห็นพระอยู่ค่ะเห็นองค์พระอยู่ น่าจะสองเกาะติดกัน แต่ถ้าเกิดไปก็คงจะ ไปกับเรือนะจ๊ะ และนี่ก็อีกเกาะหนึ่งจ้ะ เกาะมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็น กลุ่ม ช้างปั้นนะคะ หลากหลายสีสัน เอาไว้ให้ผู้คนศรัทธาเข้ามา กราบไหว้เนาะ ทางแถบนี้ก็จะมีน่าจะเป็นสองเกาะค่ะอยู่ติดกันนะ โอ้ยมีวัดด้วย ชื่อเกาะอะไรเนาะ เห็นพระอยู่ค่ะเห็นองค์พระอยู่ น่าจะสองเกาะติดกัน แต่ถ้าเกิดไปก็คงจะ ไปกับเรือนะจ๊ะ และนี่ก็อีกเกาะหนึ่งจ้ะ เกาะมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็น กลุ่ม ช้างปั้นนะคะ หลากหลายสีสัน เอาไว้ให้ผู้คนศรัทธาเข้ามา กราบไหว้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆหาดตรงนี้ก็คือ หาดยานุ้ยนะคะ จุดที่วิมลยืนตรงนี้เนาะ ที่เมื่อกี้อยู่บนยอดแหลมพรหมเทพชี้ลงมานะจ๊ะแต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้รู้แล้วค่ะหาดยานุ้ย เป็นคนที่ จำไม่ค่อยได้ค่ะพวกหาดเนี่ย แล้วก็เกาะ ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือ เกาะมันนะคะ มันไหนไม่รู้ค่ะจะเป็นมันฝรั่งหรือว่ามันเทศ <laughs> โอเคค่ะไปชมหาดค่ะ จะเป็นหาดเล็กๆนะคะหาด ยานุ้ยเนี่ย ตรงปลายหินตรงนั้น ที่เป็น เขายื่นออกมาอ่าวตรงนั้นก็คืออ่าวในอ่านนะคะ หาดเล็กหาดน่ารักค่ะ แต่ถ้าไปยืนตรงโขดหินแล้วมองลงมา มองลงไปในน้ำนะถ้าคลื่นมาเยอะจะเห็นปลาสวยเยอะค่ะ อย่างเช่นปลาเขาเรียกอะไรนะปลาไฟ ดูคนกระโดดร่มสิคะไปกระโดดตรงติดกังหันน่ะ ถ้าพลาดไปเนี่ยจะให้หัวเราะหรือยังไงทีเนี้ย ดู So ne wie heißt er? Diese Windreihe. My God. โอ้ยหอยเยอะค่ะ งัดสดๆจ้ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่จ้ะนี่ ที่เขากระเทาะกันนะจ๊ะ กระเทาะไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกับยอดกระถินนี่ รสชาติก็คล้ายๆนะหอยนางรมเลยจ้ะ นี่เยอะเลย คัก คักหลาย น้ำ หอยนี่ก็กินได้จ้ะ แต่อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ โอ้ยดูจ้ะ นี่ เกาะหอยจ้าเกาะหอย ปูแสมก็มีนะคะ ปูทะเลเนาะ อุ้ยตรงนั้นตัวใหญ่มากนั่น เออ <laughs> ป๊าดดูจ้ะหอยทางนั้นจ้ะ หอย อุ้ยตัวใหญ่ Alles in Muscheln. Wie Auster Muscheln. อุ้ยหอย เยอะมากจ้ะ ไอ้ปูเขียวๆเนี่ย เขาเรียกปูอะไรปูแสมปะ เอาไปดองน้ำปลาใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะ นี่ เวลาอยากเอาไปดองก็ไม่เอาเยอะหรอก 3-4 ตัวจ้ะ พอคราบหนึ่งเวลานึกอยากกินแล้วค่อยมาดองใหม่ จับไปดองใหม่ ดูทางแถบนั้นก็คือไปทาง แหลมพรหมเทพนะคะ อยู่ติดทะเลก็จะเห็นทะเลบ่อยเนอะจ้า <laughs> คนอยู่เมืองหนาวติดภูเขาก็จะเห็นภูเขาบ่อยเนาะภูเขาหิมะ เห็ด ทางภูเก็ตยังไม่ค่อยพี่มนต์ยังไม่รู้จักพื้นที่หาเห็ดจ้ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะจ้ะ <laughs> จ้ะตรงนั้นก็คืออ่าวในหานจ้ะที่มี โรงแรมนะคะ หลายๆแถวอยู่นั่น นี่วิมลก็ขึ้นมาจุดนี้แล้วค่ะ บนโขดหินค่ะ โอ้ เนี่ยแถวเนี้ยส่วนมากเขาจะมาดำปลานะคะดูปลากัน เพราะว่าจะมีปลาเสือปลาไฟนะคะ ปลาสวยๆเยอะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ พาเที่ยวยาวๆจ้ะ ออกจากแหลมพรหมเทพก็มาลงหาด ยานุยนะคะ หาดยานุย ข้างหลังนี่ก็คือ เกาะมันค่ะ โอ้ยซ้ำไหม <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นโขดหินนะคะ ถ้าดูข้างหลังนี่จะดูเหมือนใบหน้า คน <laughs> ดูข้างหลังนะ ใบหน้าคน <laughs> ดูโมโหเชียว